เห็นความเคลื่อนไหวจากองค์การสหประชาชาติทันทีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อิสราเอลประกาศออกมาก็คือเขาจะหยุดยิงในบางพื้นที่เป็นเวลา สิบ ชั่วโมงต่อวันด้วย เพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับขบวนรถบรรเทาทุกข์ ทาง UN ค่ะเปิดเผยว่าจะพยายามเข้าถึงผู้คนที่กำลังเผชิญความอดอยากในฉนวนกาซาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในช่วงเวลาที่ยังมีโอกาส หลังจากที่อิสราเอลประกาศจัดตั้งเส้นทางทางบกที่ปลอดภัยสำหรับขบวนรถลำเลียงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกปิดล้อมนะคะ ข้อมูลจากโครงการอาหารโลกของสหประชาชาติหรือว่า ดับเบิลยู เอฟ พี ระบุว่ามีอาหารเพียงพออยู่ในพื้นที่หรือว่ากำลังอยู่ระหว่างการจัดส่งเพื่อเลี้ยงดูประชาชนกว่า สองล้านหนึ่งแสนคนในฉนวนกาซาได้นานเกือบ สาม เดือน โดยความเคลื่อนไหวครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่อิสราเอลเริ่มหยุดยิงทางยุทธวิธีแบบจำกัดวงเป็นการชั่วคราวคือกำหนดวันละ สิบ ชั่วโมงนะคะ ระหว่าง สิบ โมงไปจนถึง สอง ทุ่มในเขตอัลมาวาซี ตามแนวชายฝั่งของฉนวนกาซาซึ่งถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่มนุษยธรรม รวมถึงในเมืองเดียอัลบาลาทางตอนกลาง แล้วก็ในกาซาซิตี้ทางตอนเหนือ รวมถึงเปิดเส้นทางปลอดภัยสำหรับขบวนรถบรรทุกส่งอาหารและยา ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา เพื่อให้ UN และหน่วยงานบรรเทาทุกข์ระหว่างประเทศเข้าไปจัดการกับวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ ด้านจอร์แดนและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ ฝั่งนี้ก็ร่วมกันเร่งหย่อนเสบียงความช่วยเหลือจากทางอากาศ โดยทอม เฟลเชอร์ ผู้ประสานงานด้านการบรรเทาทุกข์ฉุกเฉินของ UN แถลงการค่ะว่ายินดีกับการตัดสินใจของอิสราเอลในการสนับสนุนการขยายปฏิบัติการช่วยเหลือเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งรวมไปถึงการยกเลิกอุปสรรคด้านศุลกากรสำหรับอาหารยาแล้วก็เชื้อเพลิงจากอียิปต์และการกำหนดเส้นทางที่ปลอดภัยสำหรับรถบรรทุกความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของ UN นอกจากนี้ยังระบุนะคะว่าโลกกำลังเรียกร้องให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ช่วยชีวิตผู้คนผ่านเข้าไปได้ และย้ำว่ายังต้องการความช่วยเหลือในปริมาณมหาศาลเพื่อหลีกเลี่ยงภาวะอดอยากและวิกฤตด้านสุขภาพที่เลวร้ายค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลยืนกรานนะคะว่าไม่มีความอดอยากในกาซาและอิสราเอลอนุญาตให้ส่งความช่วยเหลือเข้าไปในปาเลสไตน์ซึ่งเป็นดินแดนที่ถูกปิดล้อมตลอดระยะเวลาของสงครามค่ะ
Well, we've enabled the amount required by international law to come in. There are hundreds and hundreds of trucks loaded with tons. So far, we've supplied one point nine million tons of food since the beginning of the war. Almost two million tons.
And now we have hundreds of trucks that are waiting on the Gazan side of the Kerem Shalom crossing.
ตอนนี้อิสราเอลเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักมากนะคะ เกี่ยวกับวิกฤตด้านมนุษยธรรมในกาซา ซึ่งรัฐบาลเทลอาวีฟปฏิเสธ ในขณะที่การเจรจาทางอ้อมเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮามาสที่กรุงโดฮาของกาตาร์ล่มค่ะ ยังไม่มีแววว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้ ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐบอกว่าอิสราเอลจะต้องตัดสินใจถึงก้าวต่อไปในฉนวนกาซา และทรัมป์บอกว่าเขาก็ไม่รู้นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการเจรจาหยุดยิงแลกเปลี่ยนตัวประกันกับฮามาสพังทลายลงค่ะ